ทางนะครับบรรจุกรอบให้เสร็จแบบนี้เลยนะครับพญาครุฑแท้ผ่านใช้นะครับด้านหลังนะเพื่อนๆเนี่ยก็คือเห็นนะ ก็คือจะมีความสึกบ้างนะครับเพราะเป็นของแท้นะครับผ่านกาลเวลานะครับเพราะเป็นของแท้นะครับผ่านกาลเวลามาแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ.นะครับ2517นะครับตั้งแต่ปีนะครับ2517นะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับรีบได้เลยนะครับเพราะจำนวนตอนนี้ในร้านเหลืออยู่ประมาณ90กว่าชุดเท่านั้นนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับกำลังมาดูกันอยู่ประมาณ300ท่านแล้วนะครับตอนนี้นะครับโอ้ย400ท่าน500ท่านแล้วนะครับ500ท่านแล้วนะครับตอนนี้นะครับดูกัน3ช่องทางนะครับ500ท่านแล้วนะครับก็อยู่ที่ความไวของเพื่อนๆนะครับในการนะครับกดในตะกร้าให้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับหรือในตะกร้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับพญาครุฑแท้นะครับ2517บรรจุกรอบให้เพื่อนๆเสร็จนะครับพร้อมบริการแล้วนะครับพร้อมบริการแล้วนะครับเพื่อน2517นะครับพร้อมกรอบนะครับขอย้ำนะครับว่าพร้อมกรอบเลยนะครับตอนนี้นะครับ